สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตง จากอโยธยาถึงรัตนโกสินทร์ อย่างที่ทราบกันดีว่า บรรดาเครื่องราชสัตตาวุธอันเป็นเกียรติยศในราชวงศ์สมัยกรุงศรีอยุธยานั้นได้สูญหายไปจนหมดสิ้น ครั้งเมื่อเสียกรุงให้แก่พม่า ไม่เว้นแม้กระทั่งพระแสงปืนอันล้ำค่าที่ได้มีการจารึกมาตั้งแต่กรุงเก่าและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งของไทยและของพม่าเอง พระแสงปืนนั้นคือ พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง โดยมีที่มาดังนี้ ณ แม่น้ำสะโตงซึ่งมีความกว้างประมาณ 400 เมตร ทางพม่าได้ไล่ยิงปืนใหญ่ข้ามแม่น้ำมาหวังเด็ดชีพสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรทรงประทับอยู่ริมแม่น้ำ ใช้พระแสงปืนยาว 9 คืบและทรงอธิษฐาน ถ้าการกู้ชาติสำเร็จขอให้ยิงถูกข้าศึก ทรงยิงไปถูกสุรกัมมา แม่ทัพพม่าตายอยู่บนคอช้าง พระแสงปืนที่ใช้ยิงสุรกัมมาตายบนคอช้างในครั้งนั้น ได้นามปรากฏต่อมาว่าพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง นับเป็นพระแสงอัษฎาวุธ อันเป็นเครื่องราชูปโภคอันปรากฏอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เมื่อสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว รัชกาลที่ 1 ทรงพระราชดำริให้จำลองสร้างพระแสงปืนต้นขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นพระเกียรติยศและเฉลิมพระเกียรติวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวร พระแสงปืนนี้จึงจัดเข้าเป็นเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ตั้งแต่รัชกาลที่ 2 มาจนกระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบัน